ครับสำหรับคลิปนี้ครับจะมา รีวิวการแนะนำ การพับผ้าแบบ อเมริกันนะครับของทหารอเมริกันนะครับ อันนี้ดูครับ กระทัดรัดนะครับ พับยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ง่ายๆนะครับ แบบทหารอเมริกัน อันนี้คือกางเกง กางเกงของทหารอเมริกันครับจะมีเชือกนะครับอยู่ที่ปลายนะครับ ปลายเท้านะครับ แบบนี้นะครับกางเกงเขาเรียกว่าลายมัลติแคมครับลายสกอร์เปียนนะครับ ของทหารอเมริกันนะครับ นี่ครับของปลายเชือก ปลายกางเกงนะครับจะมีเชือกแบบนี้นะครับของทหารอเมริกันนะครับ เอาออกแบบมาแบบนี้นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นการพับนะครับเดี๋ยวจะไปดูสาธิตในการพับ กางเกงของทหารอเมริกันเพื่อใช้ในการแพ็คของครับ แพ็คใส่ในกระเป๋าแบบง่ายๆนะครับขั้นตอนแรกนะครับ พับครึ่งมาแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ จัดให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ พับขาอีกหนึ่งขานะครับข้างบนนะครับพับ ครึ่งของครึ่งนะครับพับไปทางขวางแนวนอนนะครับแบบนี้นะครับ จัดให้เรียบนะครับ เดี๋ยวไปดูครับขั้นตอนที่สามนะครับม้วน ครับม้วนนะครับไม่ใช่พับนะครับ ม้วนแบบนี้นะครับ จากขอบเอวกางเกงนะครับ ม้วนลงมานะครับ แบบนี้นะครับ เอาให้รีดให้เล็กนะครับ ค่อยๆม้วนลงมาม้วนลงมานะครับ เก็บไปแล้วเชือกด้านหนึ่งได้หนึ่งเก็บไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับกางเกงของแบบทหารอเมริกันครับการพับการเก็บแบบทหารอเมริกันครับ ครับขั้นตอนที่สี่นะครับ ที่ปลายมาหุ้มอีกทางหนึ่งนะครับดูครับปลายกางเกงด้านที่ไม่ได้พับนะครับ ด้านนี้ไม่ได้ม้วนครับนี่ครับคลี่ออกมาครับ รวบไป จนสุดครับ นี้ นี่ครับ แล้วนี่ครับ นี่ครับจะเหลือเชือกไว้นะครับ เหลือเชือกไว้ ตรงตรงปลายกางเกงแบบนี้ครับหนึ่งขาครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว เนี่ยครับขั้นตอนสุดท้ายครับก็ดึงรูดนะครับ ปลายเชือกแบบนี้นะครับ แล้วก็มัด มัดยังไงก็ได้นะครับ ให้มันอยู่ก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับนี่ครับการมัดการเก็บผ้าแบบทหารอเมริกันนะครับ นี่ครับ มัดยังไงก็ได้ครับให้มันอยู่นะครับ ผูกมัดรัดตึงนี่ครับ นี่ครับแบบนี้ครับ ง่ายๆครับ ของเขาออกแบบมาดีนะครับกางเกงครับนี่ครับ เก็บง่ายครับ ใส่กระเป๋า นี่ครับ โอเคครับนำไปใช้ครับกางเกงไทยก็ได้นะครับ แบบนี้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ